สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ภายหลังจากที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลร่วมกับสืบสวนภาค 5 และกรมอุทยานจับกุมตัวนายอนาวินอายุ 20 ปี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดจนเสียชีวิตโดยสามารถจับกุมได้บนดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ถูกแจ้งข้อหาซ่องโจรซึ่งถูกควบคุมตัวมาขยายผล ส่วนผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีในคดีนี้ยังเหลืออีก 3 รายคือนายอับดุลเลาะห์ อายุ 28 ปี และผู้ต้องหาอีก 2 รายที่มีการออกหมายจับเพิ่มเติม 14 หมายเมื่อวานนี้ ในส่วนของผู้ต้องหาอีก 2 ราย แบ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ระดมเงินเรี่ยรายจัดหาเซฟเฮาส์และผู้ที่จัดหาอาวุธปืน แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดว่าทั้งสองหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่ใด แต่ยืนยันว่าตำรวจมีข้อมูลของคนร้ายทั้งหมดแล้ว เชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ และยืนยันว่าทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการก่อเหตุทุกราย ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ได้ทำการสอบปากคำนายอนาวินและนายกฤษหรือทิวอายุ 23 ปี ผู้ร่วมก่อเหตุอีกรายที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวได้ขณะหลบหนีไปพักที่เชียงใหม่ นายอนาวินรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหายอมรับว่าเป็นมือยิงในคดีนี้โดยออกล่าตัวเหยื่อตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายนก่อนไปขโมยแผ่นป้ายทะเบียนรถในย่านดินแดงแล้วไปตามหาเหยื่อในย่านร่มเกล้าแต่ไม่พบจึงขับไปจอดในพื้นที่ย่านคลอง 14 จนช่วงเช้าเริ่มตระเวนหาในเขตเมืองกระทั่งเจอกลุ่มนักศึกษาอุเทนถวายจึงลงมือก่อเหตุและยอมรับว่าตนยิงปืนนัดแรกแต่กระสุนพลาดไปโดนครูเจี๊ยบจากนั้นก็ตามไปยิงคู่อริซ้ำที่คอและศีรษะหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปที่อยุธยาเพื่อพ่นเปลี่ยนสีรถและนำรถไปทำลายก่อนจะหลบหนีไปจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เปิดเผยว่านายอนาวินให้การรับสารภาพว่าเป็นคนยิงเป็นการก่อเหตุยิงครั้งแรกเพื่อเลื่อนชั้นให้เป็นที่ยอมรับจากการพูดคุยสังเกตได้ว่าเป็นเด็กหัวอ่อนมีปัญหาทางครอบครัวจึงถูกชี้นำไปในทางที่ผิดได้ง่ายจึงอธิบายให้ผู้ต้องหาเข้าใจว่าตำรวจได้ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานไม่ใช่เป็นการหว่านแหแล้วจับมาซึ่งถือว่ามีพฤติกรรมเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็ก
บอกเขาบอกเพิ่งอบรมแล้วเพิ่งก่อเหตุครั้งแรกเนี่ยแสดงว่ารุ่นพี่คนที่ชื่อในร้อนเนี่ยพาไปยิงวันนั้นวันแรกเลยก่อเหตุครั้งแรกเลย
ก็คงมีการวางแผนกันมาแล้วนะแต่จะวางแผนยังไงเนี่ยมันเรื่องก็ขอให้ไปดูในสำนวน
คือมันเหมือนกับมอบหมายให้ในวินเป็นผู้
นะครับใช่ใช่เขาจะขึ้นชั้นสองมันเป็นธรรมเนียมที่เขามองว่ามันเป็นจะขึ้นรับน้องอ่ะพูดง่ายๆครับ
คือในวินกำลังขึ้นชั้นสองนะครับท่านครับ
ครับครับจะขึ้นปีสอง
แล้วส่วนในล้อนี่อยู่ชั้นไหนครับท่านครับ
มันเป็นรุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ที่ปลูกฝังครับ
ยังเรียนอยู่ไหมคะเลาะ
ยังเรียน
ผบ.คะขออนุญาตถามถึงเรื่องมาตรการที่จะเข้าไปคุยกับทางสถาบันเพราะที่ผ่านมาพอเกิดเหตุสถาบันมักจะบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่ได้เรียนแล้วพ้นสภาพไปแล้วแต่ข้อเท็จจริงเราเห็นแล้วว่าบางคนยังเรียนอยู่จริง
มันมีทั้งเรียนและก็ไม่ได้เรียน
อืมอืม
นะมีหลากหลายแต่เนี่ยพอเราทำทั้งเครือข่ายเราจะเห็นความเชื่อมโยง ต่างๆเลยว่าองค์กรของเขามีทั้งที่จบไปแล้วมีทั้งกำลังศึกษาอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยเรียนไม่จบสักทีหนึ่งมันเป็นเครือข่ายซึ่งพี่ถึงบอกว่านี่คือแผนประทุษกรรมคนร้ายที่เรา
อืม
ได้ศึกษาไม่ใช่แค่ตามจับคนร้ายแล้วก็จบแค่นั้นจับมือปืนได้แล้วก็จบแค่นั้นเราต้องศึกษาและแผน เขาเรียกพฤติกรรมศาสตร์แผนพฤติกรรมของคนร้ายเอามาศึกษาเพื่อจะได้วางแผนป้องกันในระยะยาว
อืม
นี่เราทำเป็นระบบแล้วพี่ถึงบอกว่าเรากำลังยกระบบของการสืบสวนคดีสำคัญเนี่ยให้มันเป็นมาตรฐานจริงๆอย่าทำแค่รูปหน้าปะจมูกแต่ปัญหาเนี่ยยิงกันอ่ะตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนอ่ะคือมาเราอยู่กันตั้งเด็กๆพวกเนี้ยก็ยิงกันมาตอนพี่เป็นผบ.ก็ยังยิงกันแสดงว่าเราแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุดหรือเปล่านะครับ
อืม อืม อืม
เราทำลายเครือข่ายแล้วแต่ยังวัฒนธรรมองค์กรมันยังอยู่นี้โรงเรียนยังอยู่คู่กันต้องย้ายออกไปไหม
อืม
นะออกไปอยู่ไม่ใช่มาอยู่ในที่ชุมชนหรือดาวทาวแบบนี้ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์อ่ะ เขาจะเดินทางหรือไปจับจ่ายใช้สอยแล้วเขามีความปลอดภัยตรงไหนนี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างมาตรการของความปลอดภัยในระยะยาวต้องทำหลายๆหน่วยงานไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวครับ
อืม
ต้องเอาออกสถานศึกษาต้องมูฟออกไปไหมไม่ใช่มาอยู่คู่กัน
อืม
โอกาสที่จะปะทะหรือ face to face มันยังเจอกันอยู่
อืม
เนี่ยมันเรื่องนี้เราต้องไปคุยกันในนอกรอบอีกทีครับ
พอพูดถึงเรื่องว่าสถานศึกษาต้อง move ออกไปอาจจะฟังได้ว่าอ่านหมายถึงอุเทนถวายทั้งที่กรณีนี้ผู้ก่อเหตุคือปทุมวันแต่ดูเหมือนปทุมวันเองก็พยายามปฏิเสธตลอดว่าเด็กผู้นี้พ้นสภาพไปแล้วเราจะแก้เรื่องนี้ยังไง
คืออันนี้เนี่ย ก็บอกพ้นสภาพไปแล้วแต่วันนี้เครือข่ายที่มันออกมันไม่ใช่ไงนี่มันจะเป็นตัวที่มันจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราสืบสวนแล้วทำการจับกุมมาเนี่ยพยานหลักฐานเราชัดเจนว่ายังมีนักศึกษาที่ยังคงสภาพของความเป็นนักศึกษาอยู่เลยแล้วมาก่อเหตุอย่างนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำเข้าไปนั่งพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ใช่ใช่ อืม อืม ดูเหมือนสถาบันพยายามปัดความรับผิดชอบ
ในลักษณะเป็นองค์กรเลยมีการ ช่วยเหลือทั้งในเรื่องคดีความการจัดหารถการ จัดหาอุปกรณ์อาวุธปืนต่างๆนี่คือองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็กซึ่งพี่ไม่ได้มองว่านี่คือนักศึกษาแล้ว นะครับและอันนี้มันจะเป็นโมเดล ในการที่จะ ป้องกันเหตุที่จะเกิดกับสถาบันอื่นๆอีกนะครับเมื่อกี้พี่ก็พูดกับทางทีมงานสืบสวนของนครบาลต้องขอชื่นชมเลยนี่คือเราทำงานแบบมืออาชีพจริงๆ นะครับเราไม่ได้มาแถลงข่าวที่น้องจะเห็นว่าพวกพี่หรือผู้บังคับบัญชาจะไม่ได้ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าอะไรมากเพราะเราต้องการทำให้ได้เป็นแบบนี้แล้วเราแถลงทีเดียวเพราะพี่ต้องการยกระดับของการทำงาน ให้เป็นมาตรฐานจริงๆเราใช้หลายหน่วยงานมากทั้งพิสูจน์หลักฐานในการจับ การเก็บ DNA เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐาน ในการทำสำนวนให้แน่นหนา เพื่อทำลายเครือข่ายพวกนี้ต้อง เขามีทีมทนายที่จะต่อสู้เราก็ต้องพยานหลักฐานเราต้องแน่นหนาจริงๆที่อยากทำแบบมืออาชีพซึ่งพี่น้องประชาชนต้องวางใจทีมงานทำงานเราทำงานจาก พยานหลักฐานจริงๆไม่ได้ตั้งธงไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปหาไม่เอานะครับต้องชื่นชมทีมงานของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับเมื่อมีหลักฐานชัดแบบนี้เท่าที่คุยกับนายนวินนี่เขารับสารภาพไหมครับว่าเขา
ครับเขารับสารภาพว่า เขาเป็นคนแล้วก็จะ ขอทำบุญให้กับครูเจี๊ยบเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกกับพี่จะขอทำบุญเขาจะถวายสังฆทานทำอะไรเขาก็สำนึกผิดนะครับก็เขาต้องให้ความร่วมมือแล้วพี่ก็บอกแล้วบอกว่าเตือนกับน้องๆด้วยนักศึกษา ที่มีเกาะกลุ่มกันในลักษณะอย่างเงี้ยถึงเวลาที่ ท่านโดนดำเนินคดีแบบนี้ไม่มีรุ่นพี่คนไหนมาช่วยท่านหรอกครับ ท่านต้องช่วยตัวท่านเองในการทีนี้การรับสารภาพหรือการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นการช่วยเหลือตัวท่านเองไม่มีรุ่นพี่คนไหนที่มาคอยช่วยท่านหรอกนั้นช่วงเวลาวัยช่วงวัยรุ่นช่วงวุฒิภาวะของท่านถูกชักนำไปแบบนี้แต่คนที่เสียใจมากที่สุดคือพ่อแม่ที่พี่ก็ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมแต่น้องบอกว่าก็ยังอยู่ครับก็อยู่ใกล้ๆผมเนี่ย แล้วท่านรู้ไหมท่านก็รู้ เนี่ยแล้วคนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ตัวรุ่นพี่ที่มายุแยงให้ท่านต้องทำแบบนี้เลย
ผบ.คะมันมี
แรงจูงใจที่เกิดก่อเหตุเขาบอกไหมครับจูงใจที่ก่อเหตุ
เหตุผลที่ก่อเหตุครับ
คือมันเป็นเรื่องของสถาบันนะครับเรื่องศักดิ์ศรีสถาบันมันการปลูกฝังโลกเสมือนจริงเหมือนที่ท่านผู้บัญชาการนครว่าทำโลกแบบโลกเสมือนจริงสร้างซีรีโอขึ้นมาให้มีการรู้สึกว่า เครียดแค้นสร้างให้เกิดการเครียดแค้นแล้วมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ผิดคุณจะขึ้นมาเลเวลขึ้นมาชั้นปีที่2ต้องมีการรับน้องต้องมีการฆ่ากันอันนี้มันไม่ใช่ละนี่คือคุณปลูกฝังกันแบบนี้
หมายความว่าไม่ได้มีความขัดแย้งส่วนตัวกันแค่รู้ว่าไปอยู่สถาบันนี้ก็ใส่เลย
ไม่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ผบ.
ข้อเท็จจริงที่บอกว่าเป็นความ
คะมันมีบางคนพฤติกรรมโพสต์ปืนแบบว่าเชิงข่มขู่ส่งมาถึงตัวแม่ของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเราจะดำเนินการไปถึงตรงนั้นด้วยไหมคะ
อัน นี้เราก็ดำเนินการต่อนะมันไม่ได้จบแค่นี้นะแล้วถ้าคนเราตอนนี้ในทีมเราจับได้ทั้งหมดได้24คนมันมีทั้งหมดได้26คนถ้าทางที่มีหมายจับตอนนี้หนีอยู่2ตอนนี้เรากำลังประสานจะตามแล้วพี่ก็ได้นำเรียนท่าน ผู้การเจาะแล้วบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะสถาบันนี้เท่านั้นท่านต้องไปดู คดีเก่าของคู่กรณีด้วย นะครับเราจะต้องทำลายจอมปลวกไม่ใช่เอาแค่ทำลายปลวกที่มันบินออกมาก่อความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็มาก่อเหตุเราจะทำลายจอมปลวกเลยแล้วก็ให้ไปตรวจสอบคดีเก่าด้วยแล้วดูแล้วเอามาทำในลักษณะแบบนี้นะครับเรากำลังจะทำลายองค์กรนะครับทุกที่เราจะทำแบบอย่างนี้เลย
สำหรับนายวินเนี่ยเป็นผู้ที่เพิ่งฝึกการอบรมครั้งแรกที่ทำงานครั้งนี้นะครับ
ใช่ครับใช่
ผบ.ครับที่เมื่อวานที่มีภาพปรากฏที่บริเวณหน้าสถาบันอุเทนนะฮะที่มีเด็กปทุมวันไปเหมือนไปกดดันไปเยาะเย้ยตรงนี้เราจะมีการประสานไปยังสองสถาบัน
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำในส่วนที่การบังคับใช้กฎหมาย แต่ในลองเทอมแล้วเนี่ยเราต้องใช้หน่วยงานหลายๆหน่วยนะครับกรมอาชีวะกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะที่ควบคุมกำกับดูแลต้องมาช่วยเราด้วยในการที่จะเข้าไปกำกับดูแลสถานศึกษาในส่วนของตำรวจเนี่ยนครบาลเนี่ยส่งสายตรวจออกไปนะท่านจะเห็นเลยท่านตอนนี้ท่านไปดูเลยเป็นนโยบายที่การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดีกว่าเรามาตามจับคนร้ายแล้วมาทำลายอย่างเงี้ยนะครับป้องกันไม่ให้เกิดเหตุก่อนในเรื่องของงานสายตรวจเนี่ยท่านรองกิติรัตน์ก็ สั่งการในเรื่องงานป้องกันปราบปรามเอาหน่วยประการพิเศษอรินทราชเนี่ยใส่ใช่เขาจะขึ้นชั้น2มันเป็นธรรมเนียมที่เขามองว่ามันเป็นจะขึ้นรับน้องอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
คือนายวินกำลังขึ้นชั้น2เหรอครับท่านครับ
ครับจะขึ้นปี2
แล้วส่วนนายล้อนี่อยู่ชั้นไหนครับท่านครับ
มันเป็นรุ่นพี่ครับ เป็นรุ่นพี่ที่ปลูกฝังเข้ามา
ยังเรียนอยู่ไหมคะ
จึงเรียนครับ
ผบ.คะขออนุญาตถามถึงเรื่องมาตรการที่จะเข้าไปคุยกับทางสถาบันเพราะที่ผ่านมาพอเกิดเหตุสถาบันมักจะบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่ได้เรียนแล้วพ้นสภาพไปแล้วแต่ข้อเท็จจริงเราเห็นว่าบางคนยังเรียนอยู่จริง
มันมีทั้งเรียนและก็ไม่ได้เรียนนะมีหลากหลายแต่เนี่ยพอเราทำทั้งเครือข่ายเราจะเห็นความเชื่อมโยง ต่างๆเลยว่าองค์กรของเขามีทั้งที่จบไปแล้วมีทั้งกำลังศึกษาอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยเรียนไม่จบสักทีหนึ่งมันเป็นเครือข่ายซึ่งพี่ถึงบอกว่านี่คือแผนประทุษกรรมคนร้ายที่เราได้ศึกษาไม่ใช่แค่ตามจับคนร้ายแล้วก็จบแค่นั้นจับมือปืนได้แล้วก็จบแค่นั้นเราต้องศึกษาและแผน เขาเรียกพฤติกรรมศาสตร์แผนพฤติกรรมของคนร้ายเอามาศึกษาเพื่อจะได้วางแผนป้องกันในระยะยาวนี่เราทำเป็นระบบแล้วพี่ถึงบอกว่าเรากำลังยกระบบของการสืบสวนคดีสำคัญเนี่ยให้มันเป็นมาตรฐานจริงๆอย่าทำแค่รูปหน้าปากจมูกแต่ปัญหาเนี่ยยิงกันอ่ะตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนอ่ะคือมาเราอยู่กันตั้งเด็กๆสกูเนี่ยก็ยิงกันมาตอนพี่เป็นผบ.มันก็ยังยิงกันแสดงว่าเราแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุดหรือเปล่านะครับเราทำลายเครือข่ายแล้วแต่ยังวัฒนธรรมองค์กรมันยังอยู่งี้โรงเรียนยังอยู่คู่กันต้องย้ายออกไปไหม นะออกไปอยู่ไม่ใช่มาอยู่ในที่ชุมชนหรือดาวเทาแบบนี้ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์อ่ะ เขาจะเดินทางหรือไปจับจ่ายใช้สอยแล้วเขามีความปลอดภัยตรงไหนนี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างมาตรการของความปลอดภัยในระยะยาวต้องทำหลายๆหน่วยงานไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวครับต้องเอาออกสถานศึกษาต้องมูฟออกไปไหมไม่ใช่มาอยู่คู่กันโอกาสที่จะปะทะหรือ face to face มันยังเจอกันอยู่เนี่ยมันเรื่องนี้เราต้องไปคุยกันในนอกรอบอีกทีครับ
พอพูดถึงเรื่องว่าสถานศึกษาต้อง move ออกไปอาจจะฟังได้ว่าอ่านหมายถึงอุเทนถวายทั้งที่กรณีนี้ผู้ก่อเหตุคือปทุมวันแต่ดูเหมือนปทุมวันเองก็พยายามปฏิเสธตลอดว่าเด็กพวกนี้พ้นสภาพไปแล้วจะแก้เรื่องนี้ยังไง
คืออันนี้เนี่ย ก็บอกพ้นสภาพไปแล้วแต่วันนี้เครือข่ายที่มันออกมันไม่ใช่ไงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราสืบสวนแล้วทำการจับกุมมาเนี่ยพยานหลักฐานเราชัดเจนว่ายังมีนักศึกษาที่
ใช่
ยังคงสภาพของความเป็นนักศึกษาอยู่เลยแล้วมาก่อเหตุอย่างนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำเข้าไปนั่งพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูเหมือนสถาบันพยายามปัดความรับผิดชอบด้วยการบอกว่าเด็กพ้นสภาพเราจะเข้าถึงสถาบันยังไงคะว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือ
มันก็เนี่ยการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบผิดๆงั้นหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษาตรงนี้มันมีอยู่ระเบียบต่างๆข้อบังคับของสถานศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะดูแลอยู่ก็มีเนี่ยเราต้องเอามาตรการตัวนี้มา cover ด้วยครับตำรวจก็ทำในด้านที่ของการบังคับใช้กฎหมายการระวังป้องกันเหตุและก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุถ้ามีเหตุเราก็ตาม อาชญากรรมมันไม่หมดไปจากโลกแต่จะทำยังไงให้มันน้อยลงนี่คือสิ่งที่เราต้องคุยกันหลายหน่วยงานครับนะครับ
การทลายจอมปลวกสองจอมปลวกมันค่อนข้างใช้เวลานานท่านประเมินแล้วในอนาคตมันจะช้าจะเร็วขนาดไหน
คือ วันนี้เราทลายแล้วถูกไหมก็กี้พี่ก็สั่งแล้วมันไม่ใช่มีแค่จอมปลวกเดียวลองไปหาดูนะครับนักสืบรุ่นใหม่ๆนี่มืออาชีพพี่ต้องบอกว่านครบาลแล้วก็การสร้างนักสืบ รุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยนี่มืออาชีพจริงๆทำเราบอกที่เราทำให้เป็นมาตรฐานสากลนะครับการใช้นิติวิทยาศาสตร์การเอา พิสูจน์หลักฐานการตรวจ DNA มาทำอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่าอันนี้จะเป็นการที่จะช่วยได้แล้วเราจะขุดจอมปลวกอื่นด้วยไม่ใช่แค่นี้พี่บอกแล้วว่าที่นั่งคุยกันประชุมกันบอกว่าไม่ใช่แค่จอมปลวกนี้มันมีตั้งหลายจอมปลวกคู่กรณีของจอมปลวกเราก็เอา นะครับไปดูคดีค้างเก่าอยู่
ขออนุญาต สอบถามสามค่ะว่า คนที่จับมาเนี่ยค่ะรับสารภาพทั้งหมดกี่คนคะ
ครับ ตอนนี้ที่คุยกับพี่เนี่ยตอนนี้รับสารภาพก็คือตัวยิง
ก็คือใน
นะครับใช่แต่ในส่วนอื่นบางคนที่เราเอาเรื่องซ่องโจรบางคนก็ยังปฏิเสธนะครับขอให้เป็นในเรื่องของรูปคดีดีกว่าในพนักงาน
ตัวในวินมีการปั๊มรอยที่ตัวไหมครับ
ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
แล้ว
ก็
ส่วนที่ผู้ต้องหาที่เหลือตอนนี้เรากำลังติดตามเร่งไล่ล่าอยู่
ใช่ครับเหลือสองตอนนี้เหลือ2คนที่ตามหมายจับ
อยากให้เขามามอบตัวไหมครับท่านครับผม
คือเขาควรจะมอบตัวมากกว่านะครับเพราะว่า หนีไปคุณต้องหนีทั้งชีวิต อายุความมันตั้งหลายปีนะครับ
ในวินบอกไหมคะว่าในกลุ่มไลน์เขาคุยกันนะคะเขามีการแบบว่าส่งสัญญาณกันบอกว่าไม่ให้พูดไม่ให้รับสารภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ